เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นนกหรือฝันว่าได้จับนก นับว่าเป็นฝันที่เป็นมงคลยิ่ง เพราะนกถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการโบยบิน ดังนั้นการฝันแบบนี้ทำนายว่าคุณจะมีโชคมีลาภมีความเจริญในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือการติดต่ออะไรก็จะสำเร็จดังที่ตั้งใจ และหากคิดจะค้าขายก็ถือเป็นจังหวะที่เหมาะมากๆ นอกจากนั้นคุณยังมีดวงโชคลาภด้านการเสี่ยงโชค ความรักคนโสดในระยะนี้มีโอกาสมีเพศตรงข้ามที่อายุน้อยกว่าเข้ามาจีบ และมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ดูใจกันจนถึงขั้นคบหากันแบบจริงจัง ส่วนคนมีคู่ คนรักของคุณในระยะนี้จะค่อนข้างเอาอกเอาใจ พูดจาดีจนใครหลายคนแอบอิจฉา ส่วนใครที่พยายามที่จะคิดมีอะไรนอกลู่นอกทาง บอกเลยว่างานอาจจะเข้าคุณได้ ดวงการเงินการงาน การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก และหากคิดจะเสี่ยงโชค ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองเลยทีเดียว แต่ก็ควรระวังในเรื่องของการเก็บเงิน หรือวางบิลต่างๆให้ดี ช่วงนี้หากมีใครมาขอยืมเงิน ไม่ควรให้ เพราะอาจเป็นหนี้สูญ ด้านการงานคุณจะมีโชคดี และมีความเจริญในหน้าที่การงาน การตัดสินใจในเรื่องต่างๆ จะเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างาน นับว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีและสดใสสุดๆเลขมงคลให้โชค หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด และ สี่เจ็ดหนึ่ง
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ